ทุกคนครับถึงแล้วครับ สวนผึ้งออนเซ็น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dance Trip Channel นะครับเที่ยวไปเต้นไปวันนี้ เราไม่ได้พาไปเต้นที่ไหนนะครับเราจะพากันไปเที่ยวที่ สวนผึ้งราชบุรีครับ ไปติดตามกันเลยฮะว่าที่นี่จะมีดียังไง ทุกคนครับถึงแล้วครับ สวนผึ้งออนเซ็นไปดูห้องกันนะ โคตรเจ๋ง โอ้โหนี่ขึ้นมาชั้น2นะฮะ สวยไปดูข้างในกัน เอ้ย
ปิดหน่อย
อันนี้ต้องเรียกว่าอะไรวะมันไม่ได้เรียกว่าห้องนะ
มันคือโด
นี่เอ้ยโอ้ยนี่
มอ่างเล็ก
แล้วฝนตกมันจะแบบกูกกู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 วะ
ไม่ค่ะมันเก็บ
เหรอ เฮ้ย
แต่เขาเปิดแอร์ แต่วิวนี้สวยนะ
เจ๋งว่ะ
ดูว่าใส่อยากจะเป็นแนวไหนเนี่ยน้ำเนื้อมันที่ดู
นี่อันนี้คือแบบเป็น open เป็นแคมป์นี่ ตู้เย็นอยู่นี่ วิวข้างนอกนั้นดิ ดูดิ โอ้สวยมาก แงบ
อันนี้ห้องจริง
ห้องจริงนะครับสรุปเราก็เลือกห้องชื่อว่า
ฮันนีมูน
ฮันนีมูน เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นห้องข้างนอกเห็นไหมที่มันเป็นโดมอ่ะอันนั้นเจ๋งมากเลยแต่ว่า มัน open ไปหน่อยพอเวลามัน open ปุ๊บเนี่ย เรากลัวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามามันไม่ใช่หน้าหนาวไง เรากลัวว่ามันจะแบบว่า ร้อนก่อนเราออกไปข้างนอก เก๋ๆสุดฤทธิ์ไหมฮะ
สุดปรี๊ดเนี่ย คืออ่างแบบเสี้ยวพระจันทร์เลยครับ
อ่างเสี้ยวพระจันทร์ และเนี้ย มันไม่ใช่เป็นน้ำธรรมดานะครับมันเป็นน้ำแร่นะฮะ ข้างนอก ตรงนี้ไม่มีแอร์นะ open air นะครับตรงนี้นะ นี่นั่งกินกาแฟได้ นั่งดื่ม ขนมจุกจิกตรงนี้ได้นะครับก็เชื่อว่ากลางคืนก็น่าจะ ไม่ร้อนหรอก นะดูดิโหดูมุมนี้มันน่ารักมากเลย เดี๋ยวถ่ายรูป เล่น นี่คือวิธีการใช้น้ำแร่นะฮะเปิดน้ำแร่ โอ้โห เด็ดมาก ห้องนอนก็คือแบบดีนะ เอาจริง คือดูในเว็บอาจจะแพงกว่านี้แต่เวลาเรามาถึงแล้ว ราคา 1,000 2,000 น่ะ นะครับแต่ว่าตอนที่ดูในเว็บมันเหมือนมัน 2,600 หรืออะไรเนี่ย ดูดิ นี่คือเตียงนอนนะฮะ นี่แล้วห้องน้ำโคตรดี ดูพื้นดูพื้นดูพื้น เดี๋ยวออกไปดูนะนี่ ดูเด้ ดูห้องน้ำเลยครับคือดีอ่ะ อ่างล้างหน้า คือดีมาก แอร์เย็นๆมีที่นั่งด้วยสบายๆเตียงก็ สองคนก็กำลังดีน่ารักด้วยนะฮะ ดูดิ แล้วนี่เขาลองน้ำอยู่ใช่ปะ นี่ บาสบอล ไม่เคยใช้ เคยซื้อมาทีหนึ่งแล้วทำหายกันเราก็ไม่เคยใช้อีกเลย นะครับ มี Wi-Fi มีตู้เย็น เฮ้ยมันดูดิ โคตรเก๋เลยโคตรเจ๋งเลย
อะไรอ่ะ
สุดยอด กำลังไปกินข้าวกันนะครับที่
ครัวม่อนไข่
เป็นหมุดหมายที่แบบ
ต้องมา
ถั่วต้ม จากตรงนี้13 กิโลหัวม่อนไข่ ไปกินข้าวกันจ้า
ไข่ม่อน
ไข่ม่อนม่อนไข่ เอาอีกแล้ว Google เป็นทางแปลกทางดินอีกแล้วทางนั้นที่มาบ่อยๆ โอ้ยแต่สวยดี
ก็คือจะเข้าไปตัดไปทางนู้น
ถนนหลัก สุดท้ายนะครับเราก็ต้องวนออกมาทางเดิมนะครับไปผิดทางฮะ ทุกคนครับ ตอนนี้เราถึงครัวม่อนไข่เรียบร้อยแล้วนะครับชงเช้งหน่อยนะ เดินออกมาจากลานจอดรถนะครับเราเข้าประตูหลังเราก็จะเห็นร้านนี้ฮะร้านคุณลุงครับ แล้วก็นี่กล้วยอันนี้อร่อยมากๆนะครับถึงต้องซื้อกลับบ้านกันเลยทีเดียวฮะเผลอแป๊บเดียวมาแล้วนะครับกับข้าว แนะนำอาหารหน่อยครับ
อย่างแรกนะคะ ชุดน้ำพริกกะปิค่ะ นี่
มีอะไรบ้างชุดน้ำพริกกะปิ
ก็มีปลาทูทอด2ตัวน้ำพริกกะปิแล้วก็ ผักกูดราดกะทิ ต่อไปนะคะอันนี้แปลกใหม่มาก แกงส้ม ปลาคลังใส่ใบกะเพรา ตามด้วย หมูกรอบผัดพริกเกลือค่ะ และเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือ ส้มตำผักกูดกุ้งสด
635 บาท โอ้จุมจิมมาก กลับมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับดูดิดูไฟเดี๋ยวโอ้นี่
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โหโดนหัวคนข้างล่างปะน่ะ นี่โดนหัวคนข้างล่างปะวะ
ไม่โดนโดนอยู่ตรงเส้นยิงก็ไปมนุษย์
อ๋อ มีโฟโล่ด้วย เนี่ยไม่รู้ยิงทำไมพอยิงไปเสร็จปุ๊บเว้ย ปุ้ง ไม่มีที่ปิดแล้ว ไม่มีที่ปิดแล้วครับ เลิศ โอ้ โอ้ เพื่อ มา อีโดดต้องกินให้หมดนะกินให้หมดนะครับเพราะว่า ไม่มีที่ปิดแล้วนะฮะพอยิงไปแล้วครับผม ยิงไปแล้วไม่มีที่ปิดครับผมไปฮะ และแน่นอนครับก่อนที่เราจะลงจากสวนผึ้งนะครับเราก็ แวะมาฝากท้องกันที่เดิมครับครัวม่อนไข่นี่น้ำอัญชันนะครับ อัญชันมะนาวอ่ะบีบสิ
ชิมหรือยังถ้าไม่ได้มะนาว
ยังไม่ได้ชิม
นี่ไง <laughs> เห็นไหม
เออเปลี่ยนจริงอ่ะ
วันนี้วันที่2นะคะ เมนูแรกกับ ต้มยำปลาคลัง น้ำพริกเผา เมนูที่2กับ ยำผักกูดน้ำข้น และเมนูที่3นะคะ ไก่บ้านผัด
นึกไม่ออก
ฉ่า
<laughs> และระหว่างทางกลับบ้านนะครับเราได้แวะร้านกาแฟร้านหนึ่ง ที่มีชื่อร้านว่า กาแฟคนรักสวนนะครับก็ถ้าลงมาจากสวนผึ้งนะจากร้านครัวม่อนไข่ที่เราปักหมุดไว้เห็นไหมฮะ นั่นนะครับก็เราจะเดินทางมาประมาณ1ชั่วโมง10นาที60กว่ากิโลนะครับแล้วก็ร้านโอ้โหมีเค้กเมนูเค้กเยอะมากมายเลยนะครับและร้านก็สวยด้วยมีมุมถ่ายรูป เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ถ้าใครผ่านมาแถว สวนผึ้งแวะลงมาผ่านราชบุรีนะครับ ตรงเขางูนะก็แวะมาร้านนี้เลยนะครับกาแฟคนรักสวนจ้ะ
เอสเปรสโซ่มัทฉะค่ะไอซ์เอสเปรสโซ่มัทฉะ นี่คือไอซ์เอสเปรสโซ่ อันนี้มัทฉะ ส่วนอันนี้ signature นะคะ กาแฟคนรักสวน
โคตรธรรมดาเลย
อ่ะตัวนี้ signature แล้วก็นี่ค่ะช็อกบอล ของผู้ชิง ก็แปลกเป็นการกินกาแฟที่แปลกเพราะว่ารสชาติก็จะไม่เหมือนที่อื่น
เรียบร้อยครับกาแฟคนรักสวนนะฮะนี่นะครับผมน่าจะมา เป็นครั้งที่10 20แล้วแหละเพราะว่าเรามาบ่อยมากๆนะครับแต่ปกติเรามาเฉยๆนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับกาแฟก็มีหลายรูปแบบยิ่งเค้กคนชอบเค้กเนี่ยมาเลยเพียบ จ้ะ แล้วเราก็ขออนุญาตบอกลาเพื่อนๆตรงนี้เลยละกันนะครับ กับทริปเบาๆแต่ที่พักสุดเก๋นะครับใครที่อยากตามรอยก็เชิญเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตาม กดกระดิ่งและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถ้าให้ดีฝากคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะจะได้ engagement ดีๆกับเขาหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำช่องต่อไป ฝากติดตามโครงการเที่ยวไป บริจาค skill ไปด้วยนะครับ งั้นก็บ๊ายบายตรงนี้เลยนะครับเพื่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ